สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม Fock นะฮะแล้วนี่ก็เราก็อยู่ในรายการเปิดกล่องนะครับ ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งกินมา ไม่รู้เป็นอะไรเวลากินข้าวหรืออะไรเสร็จผมก็ต้องมาอัดคลิปเลย ไม่รู้เพราะอะไรนะ <laughs> หา power ก็จริงแต่ power ไม่พร้อมใช้นะ <laughs> โอเค ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องโมเดล ให้เป็นโมเดลสัตว์นะ ไม่รู้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมก็จะมีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันก่อน เริ่มแปลงโฉมได้เลย ติ้ง โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ โมเดลก็จะมี ตัว Quetzalcoatlus นะครับผม ก็โฟกัสหน่อย จึ๊บโอเคนี่นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆมันคือตัวอะไรเนี่ย <laughs> นะ สมมุติว่าเป็นสัตว์ประหลาดคอยาวแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ แมมมอสนั่นเองนะฮะ โอเคมาต่อนะครับผม มีโมเดล Quetzalcoatlus นะท่านผู้ชมนะ นี่ ก็โฟกัสอีกรอบหนึ่งโอเค <laughs> แล้วก็ตัวคอยาวนะฮะ ซึ่งมันคือสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า <laughs> เราเล่น โอเค ต่อไป ช้างแมมมอสนะครับผม วัสดุมันจะเป็นพลาสติกนะตัวนี้ เคาะมีเสียงด้วย นะครับ ต่อไปก็ ตัวนี้เหมือนจะเป็นหมีหรือเปล่า ต้นตระกูลหมีเลยมั้งเนาะ <laughs> ชื่อคลิปอะไรดีนี่ เปิดกล่องโมเดลสัตว์โลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน่าสนใจท่านผู้ชมนะ <laughs> ก็ไว้ติดตามกันนะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องของผมนะ ก็ในวิดีโอถัดไปจะเป็นการเปิดกล่องหรือรีวิวโมเดลอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม Fock Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน มีประมาณนี้ สวัสดีครับ โอ้ย